ครับ สวัสดีครับ วันนี้มา เล่าประสบการณ์นะครับ การใช้ แผ่นยางกันหนามนะครับสำหรับจักรยานนะครับ อันนี้เป็นผมใช้มาประมาณ 1 ปีแล้วนะครับ ซื้อมาตอนแรกมันก็จะสีขาวๆหน่อยนะ แต่พอใส่ไปใช้ไปนานๆเนี่ยสีก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ ไอ้แผ่นเนี้ยมันจะไปรองนะครับ ไปรองระหว่างยางนอกกับยางในนะครับ มันจะไปกั้นไว้นะครับ ถ้า ยางนอกผมไม่มีเนาะ อันนี้ยางในนะครับ มันก็จะไปกั้นไว้เงี้ย นะครับ อันนี้ก็เป็นฝั่งที่ไปลงพื้นนะครับ มันก็จะกันหนามกัน ลวดอะไรพวกนี้พอจะได้นะครับ แต่ว่า หลังจากที่ใช้มานะครับ อันนี้ผมลองไปดูประวัติ ลองดูว่าอันนี้ผมซื้อจาก Shopee มาประมาณปีหนึ่งแล้ว ใช้มาประมาณปีหนึ่งนะครับ จากที่ใช้มาเนี่ย เวลา มันก็ยังมีรั่วอยู่บ้างนะครับ ไม่บ้างอ่ะ รั่วอยู่เยอะนะครับ ถ้าเนี่ยสังเกตนะครับ ก็จะปะมีรอยปะนะครับ ก็มีอีกไหม ผมว่ามันรั่วหลายครั้งอยู่นะ คือมันไม่ใช่แค่เส้นนี้นะ มันมีเส้นก่อนๆด้วยนะครับ เนี่ยก็จะมีปะนะครับ ก็จะมีรอยปะนะครับ ก็ไอ้รั่วกี่ครั้งเนี่ย ผมบอกตามตรงว่า โอ้จำไม่ได้ มันรั่วเยอะนะครับ และทุกครั้งที่รั่วเนี่ย คือเรารู้สึกว่าเราใส่กันหนามแล้ว มันไม่น่าจะรั่วแล้วนะ แต่พอเอาจริงๆ มันก็รั่วเว้ยเฮ้ย พอรั่วเนี่ยก็จะสงสัยว่าทำไมใส่กันหนามมันยังรั่ววะ นะครับ แล้วพอมาเปิดดูยางเนี่ย แล้วมาลองไล่ดูนะ รอยที่รั่วนะ มันก็จะอยู่ประมาณขอบๆของกันหนามเนี่ยนะครับ ก็เลยตอนแรกๆนี่ก็คิดว่า มันก็คงโดน ไอ้ตรงนี้มันคงกันได้นะ แต่ว่ามันก็คงไปโดนขอบๆเนี่ย ไอ้ตรงที่มันล้นแนวไปนะครับ ตอนแรกก็เข้าใจอย่างนั้นแหละ <laughs> แต่พอมันเริ่มรั่วเยอะๆ รั่วบ่อยๆเนี่ย มันไม่น่าใช่แล้วแหละ เพราะจริงๆเนี่ย เวลายางมันลงน้ำหนักเนี่ย มันลง จุดลงน้ำหนักมันจริงๆอ่ะ มันไม่เกินแผ่นกันหนามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่มันสัมผัสพื้นถนนจริงๆเนี่ย ไอ้จุดที่เลยขอบไปอ่ะ มันไม่ได้สัมผัสโดนพื้นถนนนะครับ ทีนี้ก็ลองมาดู ผลงานนะครับ ดูว่า พอใส่ไปแล้วเนี่ย ยางมันเป็นยังไง ทำไมมันถึงรั่วบ่อยนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมไม่สรุปนะ แต่ว่าผมมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเฉยๆนะครับ ว่าของผมใส่แล้วเป็นยังไงนะครับ อันนี้ เดี๋ยวมาดูรอยนะครับ จะเห็นนะครับ อันนี้เป็นรอยปะนะ ตรงนี้รั่วนะครับ จะเห็นมันมีรอยเนี่ย เป็นรอยเป็นเส้นเลยนะครับ เนี่ยเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ อันนี้คือขนาดอันนี้ปะไปแล้วนะ คือถ้าปะไปแล้วเนี่ยแผ่นปะปกติมันจะเป็นแผ่นกลมๆธรรมดามันจะเรียบใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้มันใส่กันน้ำอีกทีเนี่ย ไอ้ที่ปะเนี่ยมันยังโดนเป็นรอยเลยเนี่ยดูเห็นไหมครับ เพราะว่าเวลาเราสูบลมไปแล้วเนี่ยตรงนี้มันก็จะตึงแล้วมันก็จะไป กดทับกับยางนอกนะครับเนี่ยเป็นรอยยาวนี่ก็เป็นรอยนะครับ อันนี้คือตรงที่จุดปะนะ แต่ถ้าไม่จุดปะเนี่ยมันก็เป็นรอย เนี่ยมันก็เป็นรอยตลอดเส้นเลยนะครับ ไอ้ตรงขอบนะครับเพราะฉะนั้นเวลามันรั่วเนี่ย มันก็รั่วตามไอ้ตรงขอบนี่แหละครับที่มันไปบาดยางในอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมหาแผลแบบที่มัน จริงๆอันนี้ก็ชัดอยู่เนื้อเนี้ย เห็นรอยครับ เดี๋ยวผมหาแผลแป๊บหนึ่งนะครับหาแผลที่มันแบบไอ้ตรงที่จุดยังไม่ปาดแต่ว่ามันน่าจะบาดเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมันเข้าไปบาดนะครับมันบาดนะครับ คือจุดที่กันหนามมันก็กันหนามแหละแต่ตรงขอบเนี่ยมันจะบาดยางในนะครับ มันทำให้มันรั่วบ่อยนะครับ อันนี้คือเส้นล้อหลังนะไอ้ล้อหน้าผมก็รั่วเหมือนกัน <laughs> คือสรุปแล้วเนี่ย คือผมใส่กันหนามเนี่ยมันกลายเป็นว่าผม ยางรั่วบ่อยกว่าไม่ใส่กันหนามนะมันรู้สึกอย่างนั้นนะ ก็เอาเป็นว่าอันนี้เป็นประสบการณ์มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับก็ถ้าเป็นผมแนะนำผมก็ไม่ใช้แล้วนะผมไม่ใส่แล้ว มันอาจจะเกี่ยวกับยี่ห้อหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะนี่ผมซื้อแบบถูกๆมานะครับ ก็ อนาคตก็อาจจะไปใช้ยางนอกที่มัน คุณภาพดีหน่อยนะครับมันก็มี ทนหน่อยก็คือว่าไอ้ตรงจุด บางรุ่นเนี่ยมันก็จะทำมากันหนามโดยเฉพาะในตัวยางนอกนะครับ คือตรงส่วนที่สัมผัสกับพื้นถนนนะมันจะทำให้หนาหน่อยนะครับ ไปใช้อย่างนั้นน่าจะเซฟกว่าบางคนใช้เป็น ปี2ปียังไม่รั่วเลยนะครับแต่ของผมเนี่ยปีนึงเนี่ย ไม่อยากจะบอกว่ามันรั่วทุกเดือนมันมากกว่าทุกเดือนเนี่ยเอาจริงๆ <laughs> โอเค โอเคก็คลิปนี้ก็คงมาฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์อะไรบ้างนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ